รีวิว Mark 11 นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดสายแบตนะครับสายต่อกับแบตรถยนต์ยาว 1.5 เมตรนะครับ หัวคีบแบตก็จะเป็นแบบนี้เราก็ใช้หัวคีบแบตเนี่ย จะมีขั้วบวกกับขั้วลบไปตัวนี้ก็สามารถไปคีบกับหัวน็อตหรือว่าสายไฟแบตเตอรี่รถยนต์ได้ ในส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับสายมอเตอร์เซอร์โว แล้วก็สายไฟสายปั๊มกับสายน้ำ ยาว 4 เมตรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านหลัง ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นกาวซิลิโคนนะครับอุดกันน้ำไว้นะครับ เหตุผลที่ยังใช้กาวซิลิโคนเพื่อง่ายต่อการซ่อมบำรุงนะครับ ถ้ามีอาการเสียขึ้นมาเนี่ยตัวนี้มันไม่เหนียวมากอ๋อนี่เป็นด้านหลัง แล้วก็ด้านข้าง ด้านข้างนี้ก็จะต่อปุ่มไฟมาให้เอาย้ายปุ่มไฟมาไว้ด้านข้างนะครับ เพื่อเป็นโชว์นะโชว์ความสวยงามนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นด้านนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Mark 11 สีดำทองนะ ทองออกเหลืองๆเลย ด้านหน้าก็จะมีป้าย Iron Man นะครับ นะ ปืนปริ้น 3D นะมอเตอร์เซอร์โวสีดำ ด้านล่างก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับ ติด ดูดนะครับแน่นแน่นหนาแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวปั๊มนะฮะตัวปั๊มก็จะเข้าคู่ กับสายน้ำ มีท่อหดรัดไว้นะตัวนี้สามารถถอดออกได้นะ ผมจะไม่ได้ <coughs> ใส่ตัวกรองไปนะครับ สามารถตัดผ้าเอามาสวมตรงนี้แล้วก็เอาตัวนี้ทับอีกทีหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ไปเล่นแหล่งน้ำที่มันไม่สะอาดมีเศษหิน นะครับ แต่ว่าถ้าน้ำสะอาดก็ใช้ตัวนี้เพียวๆได้เนาะนะครับ รีโมทนะครับรีโมทการใช้งานฟังก์ชันรีโมทก็จะมีอยู่ 4 ปุ่มที่เรา <coughs> ใช้กันนะครับ ปุ่มที่ 1 คือเปิดปิด นะ ปุ่มที่ 2 คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเขาเรียกว่า Channel 1เนาะปุ่มที่ 3 ก็คือการบังคับปืนขึ้นลง นะครับ ปุ่มที่ 4 ก็คือปุ่มยิงน้ำนะฮะ นะฮะเสียงปั๊มทำงาน ตัวนี้นะครับ Mark 11 ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ใครสนใจก็ทักได้นะครับ ราคาปกติเทศกาลนะเทศกาลก็จะประมาณหลังปีใหม่เป็นต้นไปนะฮะ2,500นะครับช่วงนี้นะยังไม่มีเทศกาลแต่สามารถซื้อไปเล่นกับเด็กๆลูกหลานได้นะครับพี่ๆตัวนี้ก็ตอนนี้ลดราคาให้นะครับเหลืออยู่ 2,200นะครับรวมส่งให้ด้วย นะครับ มาดูการติดตั้งนะครับ ก็ติดกับฝากระโปรงรถยนต์นะครับ สายแบตก็ ลอดเข้าไปใต้ฝากระโปรง มาโผล่ฝั่งนี้ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวหนีบนะครับ เพราะว่ายางกระดูกงูเนี่ยมันนิ่มนะครับ มันก็จะมีช่องว่างนะ ดึงสายให้ตึงนะครับ แล้วก็สายที่เหลือเนี่ยก็เอามาวางไว้แถวๆนี้นะครับ ตรงนี้เป็นขั้วบวก นะแล้วก็มันจะมีหัวน็อตแล้วก็มาคีบหัวน็อต ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มาคีบหัวน็อตนะตรงนี้นะ ส่วนสายน้ำนะครับก็ วางไว้ตรงนี้นะครับ ใช้เทปใสหรือว่าเทปกาวแผ่นใหญ่ๆนะแปะนะครับอย่าให้ขวางกระจกนะที่ปัดน้ำฝน นะครับ แล้วก็วางขึ้นไปนะครับ ใช้เทปกาวนะ ปิดไว้เป็นระยะระยะแล้วก็วางพาดหลังคามา <coughs> นะครับ มาถึงตรงนี้ก็เป็นตัวปั๊มเนาะแล้วก็ถังน้ำถังน้ำวางไว้หลังกระบะเนาะตัวปั๊มก็จุ่มลงไปในน้ำได้เลยนะครับ เปิดที่ตัวรีโมทก่อนครับ จากนั้นก็มาเปิดที่ตัวกล่อง ลองยิงน้ำดูครับ อันนี้คือเสียง แบตมันอ่อนนะครับ แบตรีโมทนะปกติถ้าแบตใหม่มันจะถ่านใหม่มันจะไม่มีเสียงดังแบบนี้มันจะเงียบตอนนี้เราจะวัดนะครับ วัดระยะที่น้ำยิงไปตกนะจากที่เราปรับองศาปืนยกสูงสุด ว่า ไกลขนาดไหน อันนี้ผมวัดระยะนะครับจากหน้ารถนะฮะมาถึงตรงนี้พอดีตลับเมตรมันสิ้นสุดที่5 เมตรเนาะจะมีหลอดนะครับส่วนน้ำเนี่ยจะตกตรงนู้นเราก็วัดต่อมาตรงที่น้ำตก ก็น้ำตกจะประมาณนี้เนาะวัดจาก ตัวหลอด บวกเพิ่มไปอีก ก็ประมาณนี้นะครับบวกเพิ่มไปอีก ประมาณ2 เมตร ก็ประมาณ 6-7 เมตร7 เมตรจะเห็นว่าน้ำตกนี่ระยะกว้างนะครับ จุดที่ น้ำเนี่ยมันจะเป็น เส้นๆแตกกระจายนะครับตกลงมา ตรงนี้ก็จะอยู่ที่นะฮะ6-7 เมตรนะครับอันนี้คือตอนไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนสตาร์ทเครื่องกันนะครับ อันนี้คือสตาร์ทเครื่องนะครับไฟก็จะแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปดู จาก5 เมตรนะครับบวกมาอีก ที่ประมาณ2 เมตร 70เกือบ3 เมตรนะครับ ก็ เพิ่มขึ้นไม่มากนะครับก็เพิ่มขึ้นประมาณ50 เซน โอเคสำหรับการทดลองนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ไม่สตาร์ทเครื่องนะฮะอยู่ที่ประมาณ 6 เมตร6 ถึง 7เนาะนะครับพอสตาร์ทเครื่องก็ประมาณ8 เมตรประมาณนี้นะครับก็ สำหรับ Mark 11นะครับตัวนี้ที่รีวิวนะครับยังไม่มีเจ้าของนะใครสนใจก็นะครับทักมาได้เลยครับขอบคุณครับ